สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เก๋ไก๋เล่าสาเหตุเลิกสไปรท์ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทางฝ่ายชายนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจกับสาเหตุการเลิกกันของทั้งคู่แล้วว่าพอทำงานกันไปนานๆมันเริ่มอิ่มตัวทำกันมาตั้งแต่ศูนย์เลยคุยกันว่าลองแยกกันใช้ชีวิตไหมเราก็คุยด้วยกันเป็นปีเหมือนเราเสียดายช่วงวัยรุ่นเพราะตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมามีแต่งานไม่มีสังคมอะไรและถึงแม้ตอนนี้กับเก๋ไก๋สไลเดอร์จะเว้นระยะห่างให้กันแต่ก็ยังคงทำงานร่วมกันตามปกติพร้อมบอกคู่ผมมันน่ารักแต่ว่ามันปิดตำนานความน่ารักไปแล้วโดยในครั้งนี้ทางฝ่ายหญิงนั้นก็ได้ออกมาพูดในรายการคุยกับอุ๋ยสำหรับเก๋ไก๋สไลเดอร์โดยมีอุ๋ยบุดด้าเบสเป็นผู้ดำเนินรายการซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันถึงประเด็นสถานะระหว่างเก๋ไก๋กับสไปรท์ เอส พี ดี ว่าหนูอยากบอกกับคนดูน้องๆหรือใครที่กำลังดูอยู่แล้วก็คิดว่าพี่เก๋กับพี่ปรายเลิกกันต้องกลับมาคบกันหรือว่าต้องเลิกกันไปเลยหนูอยากให้ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้คิดว่ายังดีเรายังมีชีวิตอยู่เรายังสามารถเจอกันได้เรายังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ทำงานร่วมกันได้นอกจากนี้เก๋ไก๋ยังตอบถึงประเด็นทุกข์ที่สุดในชีวิตเก๋ไก๋คืออะไรโดยเผยว่าก็อาจจะเลิกกับไบรท์ที่รู้สึกว่าทำไมเรากล้าตัดสินใจเหมือนเราออกจากคอมฟอร์ตโซนอยู่เจ็ดปีพอเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าทำไมความทุกข์มันเริ่มมามันอาจจะมาก่อนที่เราจะเลิกกันมันมามันค่อยๆมาเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการไม่ได้อยากได้อะไรเพราะว่าบางคนอาจจะเกิดแบบอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้เงินอยากได้ความรักแต่หนูมันเกิดจากไม่อยากได้ในสิ่งพวกนั้นอย่างไรก็ตามเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนนั้นไม่อยากให้เลิกกันและถึงแม้ว่าเลิกกันไปแล้วแต่ก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสองคนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก วอ ซี เอ News ขอบคุณครับ